ขอความเจริญในธรรมมายังญาติโยมพุทธศาสนิกทั้งหลาย คลิปนี้จะพูดถึง พระอนาคามี นะ คือพระอนาคามีเนี่ยท่านเป็นผู้ละ สังโยชน์ห้าได้ ก็คือต่อจาก พระโสดาบันก็เพิ่มขึ้นไปอีกสองก็คือ ปฏิฆะ ราคะ นะ เหตุที่ ท่านละได้เนี่ย นะ ก็มาจาก การที่ท่าน ไม่เข้าไปยึด ไม่เข้าไป ถือเอาไม่เข้าไปยึดมั่นถือมั่นในอารมณ์ ก็คือความคิดของท่านน่ะ จะน้อยมาก พระอนาคามีนี่เป็นผู้ที่มีใจที่สงบเยือกเย็นนะ อารมณ์เนี่ย เมื่อมากระทบแล้วเนี่ย นะ มันก็จะตกไป นะ พวก ราคะปฏิฆะเนี่ย คือความพอใจไม่พอใจเนี่ย มันจะตกไป แล้วท่านฟังแล้วท่านยังไม่ปรุงต่อ สาเหตุที่เกิดราคะปฏิฆะเนี่ย มันก็มาจาก จิตที่มันปรุงแต่งนะ คือท่านมีความปรุงแต่งน้อย เมื่อมีความปรุงแต่งน้อยเนี่ย ฝ่ายธรรมอารมณ์เนี่ยมันก็จะมีน้อยตามไปด้วย คือเรารู้ทันเห็นทันสมมติว่ามีคนด่าเข้ามา มีคนด่ามาที่หูของเราเนี่ยเราได้ยิน คำเหล่านั้นเนี่ย ได้ยินสักแต่ว่าได้ยิน เป็นสักแต่ว่า ไม่นำมาคิดปรุงเป็นเรื่องเป็นราวไปต่อไปไม่เป็น ไม่สามารถที่จะสร้างเหตุให้มันเกิดอารมณ์ได้ นะ อารมณ์เหล่านี้ นะก็ไม่ได้ย้อนเข้ามากระทบที่จิต นะ จะมีบางทีก็มีแค่กระทบเป็นความกระเทือนนิดๆหน่อยๆแล้วก็รู้ทันมันก็จะดับไปตกไป นะ คือว่าพระอนาคามีเนี่ยเป็นผู้ที่คาบเกี่ยวระหว่างพระอรหันต์ กับพระ เป็นผู้ที่คาบเกี่ยวระหว่างอนาคามีกับอรหันต์เนี่ย อรหัตตมรรคเนี่ย นะ แทบจะแยกกันไม่ออกเลยระหว่างพระอนาคามีกับพระอรหัตตมรรค คือผู้เดินมรรคอยู่เพื่อที่จะไปถึงอรหันต์เนี่ย คือพระอนาคามีเนี่ย ท่านจะเห็นจิตของท่านแล้วจะเห็นจิตปรากฏแล้ว แต่ยัง ไม่มีปัญญาที่จะ เขี่ยให้หลุดได้ นะ แต่ว่าอารมณ์ของท่านเนี่ยเยือกเย็นแล้วไม่มีสิ่งใดที่ ไปทำให้ท่านวุ่นวายใจนะ แต่พระอนาคามีเนี่ย มีความกลัวอยู่อย่างหนึ่ง และเป็นความกลัวที่สุดด้วย ความกลัวนั้นไม่ใช่ความกลัวต่อความตาย หรือว่ากลัวต่อเหตุการณ์อันตรายต่างๆที่จะเข้ามาถึงตน แต่พระอนาคามีกลัวที่สุดกลัวว่า ตนเองนั้นน่ะ จะตายก่อน ที่จะบรรลุธรรม ในขั้นสูงสุด นะ เพราะเหตุว่าท่านรู้ดีว่าเมื่อ เสียชีวิตลงไปเนี่ย นะ มันจะไปตกค้างอยู่ในพรหมโลกซึ่งมันนานมาก นะเป็นแสนกัปล้านกัป นี่แหละ แล้วก็ไม่ได้มีโอกาสที่จะมาบำเพ็ญเพียรเหมือนมนุษย์นะ ดังนั้นแล้วผู้ที่เป็นอนาคามีเนี่ยท่านยังหยุดนิ่งไม่ได้ จะแสวงหาความรู้แสวงหาอาจารย์องค์นี้พูดไม่เข้าใจก็ต้องไปองค์ใหม่ไปองค์ใหม่คือดิ้นรน อยากจะจบ นะ ใจก็ไม่ได้ทุกข์หรอกแต่มีความกังวลอยู่ว่ากลัวตัวเองจะ หมดเวลาก่อน อันนี้แหละเป็นความกลัวที่สุดของพระอนาคามี นะ อยากจะไปให้ถึง นะ พระอนาคามีนี่เป็นผู้เห็นจิตเหมือนกับพระอรหันต์เลย แต่ว่าของพระอรหันต์น่ะ จิตเนี่ยจะเริ่มวิ่งจะเห็นจิตเคลื่อนเข้าเคลื่อนออกแล้วจะหลุดก็ไม่หลุดจะหลุดก็ไม่หลุด บางทีออกมาแล้วก็วิ่งเข้าไปอีก วิ่งเข้าไปยึด ตัววิญญาณธาตุหลุดออกมาแล้วก็วิ่งเข้าไปยึดอีกหลุดออกมาแล้วก็วิ่งเข้าไปยึดอีกอยู่ลักษณะนี้ ก็เป็นความทุกข์เหมือนกัน เป็นความทุกข์มาก นะใครที่อยู่ในจุดนี้นะพระอาจารย์บอก จะให้ประสบการณ์ ถ้าเห็นจิตวิ่งออกมาแล้วในลักษณะนี้เนี่ย ให้ท่านหยุดนิ่งเลย แล้วก็ใช้สมาธินี่เพ่งดูอย่างเดียวอย่าเพิ่งไปคิดหาเหตุผลอะไรทั้งนั้น อยู่อย่างนั้นล่ะ จิตในเมื่อมันออกจากวิญญาณธาตุวิญญาณธาตุออกมาแล้วเนี่ย มันไม่สามารถที่จะ ดำรงอยู่ได้ด้วยตนเองเพราะเมื่อก่อนนี้มันเคยรับรู้มันเคยกินอาหารจากตัววิญญาณที่ไปรู้มาเนี่ยมันก็จะมาฝังที่จิต แต่พอมันออกมาแล้วเนี่ย มันไม่สามารถที่จะต่อเติมอาหารได้มันก็สลายไป กลายเป็นความว่างเปล่าไป นะ นี่เป็นลักษณะนี้ นะถ้ามันสลายไปแล้วอันนั้นแหละท่านเรียกว่านิพพาน คือนิพพานก็คือการดับการสลาย นะ หลังจากนั้นก็เหลือแต่ความว่างเปล่าซึ่งเรียกว่าสุญญตาธาตุนั่นแหละ นี่แหละ คือจุดนี้เราคือเห็นอยู่ นะพระอนาคามีเห็นอยู่พระอรหันต์เห็นอยู่ แต่ เมื่อไม่ได้กัลยาณมิตรที่ดี มาช่วยแนะนำจุดนี้ให้เนี่ย มันจึงมีความร้อนรุ่มนะ เรียกว่า ถ้าเป็นสังโยชน์ก็คงจะเป็นประมาณว่า เป็นอุทธัจจะนะเป็นสังโยชน์ข้อที่9เป็นอุทธัจจะ มีความฟุ้งซ่านอยู่ในธรรมเรียกว่ามีความฟุ้งซ่านในธรรม นะจะหาความรู้หาอยากจะให้ตัวเองหลุดพ้นมันทรมานใจ นะ เป็นความกลัวที่ เรียกว่าอะไรล่ะ เป็นความกลัวที่สุดของชีวิตน่ะ คือไม่อยากจะไปตกค้าง จริงๆแล้วเนี่ยการไปตกค้างเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรน่าหนักใจหรอกแต่ว่า โดยความเป็นมนุษย์ของเรา ในสิ่งที่เราไม่เห็นเนี่ยเราก็จะกลัวใช่ไหมมันเป็นธรรมชาติ มันเป็นธรรมชาติของชีวิต เราไม่อยากไปอยู่นานเราอยากจะทำงานให้จบ นะรู้อยู่ว่าไม่ได้กลับมาอีกแต่ก็อยากจะจบงานเราไม่อยากค้างคา นะ นี่เป็นความกลัวเป็นสิ่งที่พระอนาคามีท่าน แสวงหาก็คือความรู้ความเข้าใจเพื่อที่จะหลุดพ้น นะเมื่อหลุดพ้นไปแล้วเนี่ย ทีนี้เมื่อหลุดพ้นไปแล้วเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่าง นะ มันก็มีแต่ความ เป็นธรรมชาติอย่างนั้นอย่างนั้นเองจะเห็นเองเป็นธรรมชาติอย่างนั้นอย่างนั้น ไม่ได้มีอะไรมารวมตัวกับอะไร ต่างขันธ์ต่างก็ทำหน้าที่กันไป นะ ไม่ยึดไม่ถือนะจิตพระอรหันต์เนี่ย เป็นผู้ ไม่ยึดถือ การทำงานของขันธ์ของตนเอง นะ อารมณ์เกิดก็ อารมณ์มากระทบก็เฉย นะ แต่ไม่ใช่ว่า จะเฉยแบบ คนไม่มีชีวิตชีวานะ เพราะว่าขันธ์ทั้งหลายเนี่ย สังขารเวทนาขันธ์สังขารขันธ์พวกนี้เขาทำงานตามปกติ แต่คำว่าเฉยนั่นคือจิตมันไม่หวั่นไหวไปตามสิ่งที่มันแสดงตัวเนี่ย แม้ด่าคนก็ไม่ใช่ด่าแบบ จิตโกรธนะ แต่มันแสดงออกมาด้วยหลักของ คำพูดคำจาด้วยหลักของธรรมที่มัน เปล่งออกมานะ มันเป็นการ แพร่กระจายของธรรม อันไหนถูกอันไหนผิดอย่างนี้บางทีเราดูเหมือนโกรธเหมือนใช้อารมณ์ แต่มันไม่ได้เกี่ยวกับจิต จิตกับขันธ์มันไม่ได้เกี่ยวกัน จิตนี่มันไม่ใช่ชีวิตนะ มันเป็นสิ่งแปลกปลอมที่มันมา สะสมอยู่ในชีวิตของเรานะ มันเป็นก้อนแห่งความหลง มันรับข้อมูลมาแล้วก็ปล่อยข้อมูลออกรับข้อมูลมาแล้วก็ปล่อยข้อมูลออก ทำให้ตัวชีวิตจริงๆของเราทำให้ธาตุรู้ของเราจริงๆเนี่ยมันหลงตามข้อมูลที่เขาทำงานน่ะ เหมือนกับเราหลงหน้าจอโทรศัพท์นะ ไม่ได้มีตัวมีตนนะโทรศัพท์ไอ้ในจอของมันนะ เราไปหลงภาพหลงการแสดงหลงอะไร ต่างๆมากมาย มันเป็นลักษณะนั้นแหละ จึงว่าจิตของพระอรหันต์เนี่ย ท่าน ไม่ได้หวั่นไหวกับการทำงานของขันธ์ บางคนก็จะไปว่าท่านอย่างโน้นอย่างนี้ บรรลุแล้วเป็นพระอรหันต์แล้วทำไมเป็นอย่างนั้น ทำไมไม่มีความสำรวมไม่สงบเสงี่ยม อะไรทำนองนี้ มันก็คงยังไม่เกี่ยวกับจิต นะ มันเป็นเรื่องของชีวิต มันเป็นเรื่องของขันธ์ทำงาน ต้องเข้าใจในจุดนี้ นะ เรื่องของชีวิตการทำงานของขันธ์ห้าเนี่ยมันเป็นเรื่อง ที่ ถูกสั่งสมมานานเป็นประสบการณ์มาหลายภพหลายชาติ อุปนิสัยใจคอบุญวาสนา เป็นสิ่งที่สั่งสมมา มันจะจบลงก็ต่อเมื่อเรา จบชีวิตลง เมื่อตายก็แยกย้ายจากกัน นะไม่มีอะไรต้องมาอาศัยอะไรเมื่ออาศัยกันไม่ได้มันก็ก่อร่างสร้างตัวไม่ได้ ไม่ต่างกันกับเราสร้างบ้านน่ะ นะก็ต้องมีปูนมีหินมีทรายมีน้ำ ใช่ไหม จะมาโบกมาก่อมาฉาบน่ะ แต่เมื่อ ก่อขึ้นมาเป็นบ้านแล้วถ้าเกิดเราทุบอีกที ทุบให้มันแตกสลายแล้ว ปูนมันก็เสียคุณภาพไปแล้ว เหลืออิฐหินปูนทรายเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างก็เสื่อมคุณภาพไป น้ำก็ไม่มีอยู่ในตรงนั้น มันก็จะก่อตัวขึ้นอีกไม่ได้ นะ ทุกสิ่งทุกอย่างก็ต้องเป็นไปตามธรรมชาติ เหมือนกันแหละร่างกายของเราก็ถูกก่อสร้างมาอย่างนั้นแหละมันมีเหตุมีปัจจัยพร้อมมีอุปกรณ์พร้อมมันก็ สามารถที่จะเป็นตัวเป็นตนขึ้นมาได้ เรา จะเห็นได้ก็ด้วยการปฏิบัติการภาวนาของเรานี่แหละ ว่าเราจะทำอย่างไรให้เราลื้อมันออกจากกันได้ เราจะมีปัญญา ที่จะเห็นชัดแจ้งชัดในขันธ์ทั้งหลายที่เขาทำงานอยู่ไหม เราจะเห็นว่าอันไหนเป็นของจริงอันไหนเป็นของปลอมไหมในตัวเราเนี่ย ไม่ต้องไปปฏิบัติอย่างอื่นเลยไม่ต้องไปดูข้างนอกไม่ต้องไปดูอะไรเลย แม้ข้างนอกมันก็ไหลเข้ามาข้างในหมดนั่นแหละ มันจะเอามาทับมาถมใจอยู่เนี่ย มีสติกั้นตัวเดียวเนี่ยเหลือเฟือ ไปได้ถึง สติสัมปชัญญะเป็นธรรมมีอุปการะมาก มันจะอุปการะเราตั้งแต่เริ่มปฏิบัติไปจนถึง นิพพาน ไปจนถึงประตูแห่งพระนิพพานนั่นแหละ พอเราถึงแล้วเขาก็ อยู่ส่วนเขา เขาก็ยังมีอยู่ส่วนเขาเขาไม่ได้เข้านิพพานด้วย สิ่งที่เข้านิพพานก็คือ จิตนั่นแหละที่มันไปสลายตัวตนก็คือตัวเรานั่นแหละ จิตทั้งดวงก็คือตัวเราทั้งแท่งนั่นแหละมันเป็นความรู้สึกในตัวเราเนี่ย รู้สึกว่าเป็นเราน่ะ เป็นความรู้สึกเป็นจิตเมื่อถูกทำลายแล้วตัวเราก็หายตัวเราหายนั่นแหละเรียกว่านิพพาน ตัวเรานั่นแหละเข้านิพพาน นะ หลังจากนั้นก็รอเวลาหมดอายุไขก็ ไปกันหมดเรียกว่าดับรอบเรียกว่าปรินิพพาน นะ ดังนั้นแล้วนะ ก็ที่พูดกันอยู่ในคลิปนี้ก็มีจุดสำคัญอยู่อย่างหนึ่งนะ เมื่อท่านเห็นจิต แล้วเนี่ย ก็ให้ทำอย่างที่บอกนั่นแหละ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยถ้าไม่ได้กัลยาณมิตรที่แนะนำในจุดนี้เนี่ย วิ่งพลาดเลยนะ อยากหลุดอยากออกอยากหลุดมันเป็นความทรมานแปลกๆเหมือนกันนะ เพราะว่าประสบการณ์ตรงนี้เนี่ย พระอาจารย์ก็ได้ชี้แนะพระไป 2-3 รูป นะ ก็ท่านก็ไปทำอยู่2 วัน 3 วัน เหมือนกันเลย ก็ ถึงที่สุด อันนี้แหละจึงได้เอามาแบ่งปัน บางทีเนี่ยรู้แต่ วิธีการ บางทีรู้แต่วิธีการปฏิบัติ แต่พอที่ไปเจอปัญหาบั้นสุดท้ายเนี่ย นี่แหละมันตายตอนจบกันมาเยอะแล้ว แทนที่ว่า จะไปให้ถึงที่สุดนะ ก็ ลังๆรอๆอยู่ที่ตรงนี้นะ ก็แนะนำอย่างนี้แหละทำอย่างที่บอกดูที่ว่าท่านจะได้ผลไหมเพราะว่าประสบการณ์ ของตัวพระอาจารย์เองก็ ยังไม่ได้มีประสบการณ์ในการที่จะสอนคนมากเท่าไหร่ ก็เพิ่งจะมาเริ่มต้นคิดว่า ถึงจะยัง ไม่คล่องในการเรียบเรียงไม่มีประสบการณ์ในการถ่ายทอด แต่มันก็น่าจะเป็นประโยชน์ช่วย คนได้มาก แล้วก็จะช่วยแบ่งเบาภาระของครูบาอาจารย์ที่ท่านออกมาก่อนหลายๆท่านนะ ช่วยลดภาระให้ท่านได้ มีความเหน็ดเหนื่อยน้อยลง นี่คือจุดมุ่งหมาย อย่างอื่นแล้วก็ไม่ได้มีจุดมุ่งหมายอะไรหรอก นะคือพระอาจารย์ อยากจะทำให้มันครบ สมกับที่เป็น พระสาวกในพระพุทธศาสนา คือปริยัติเราก็มี เรียกว่าพอกินพอใช้เนาะ ปฏิบัติเราก็ทำมาหลายปีประสบการณ์ก็มากพอสมควรนะ ตอนนี้ก็20 พรรษา19 พรรษาแล้วจะเข้า20 ปีนี้แหละ นะ ก็มี ปริยัติปฏิบัติ ปฏิเวทนี้ก็ เรียกว่าเราได้เห็นแล้วในจุดที่ว่า ถึงที่สุดแห่งขันธ์ห้าหรือว่าถึงที่สุดแห่งทุกข์ มันก็ ไม่มีอะไรค้างคา นะแต่ที่นี่มันมาค้างคาอยู่อย่างหนึ่งคล้ายๆว่ามันมีอะไรผลักดันอยู่ว่า มันไม่ใช่แค่ปริยัติปฏิบัติปฏิเวทแต่มันเหลืออยู่คือ การเผยแผ่ การที่เราจะต้อง เอาประสบการณ์นี้ออกมาแบ่งปัน นั่นแหละถึงจะว่าไปถึงที่สุดแห่งศาสนาจริงๆก็จึงว่า ชีวิตที่เหลืออยู่นี้ก็อยากจะให้ มันสมบูรณ์ มันทำได้ครบถ้วนทุกกระบวนการในพระพุทธศาสนา ก็จึงได้ออกมา เป็นเวลาตั้ง ตัดสินใจอยู่นะ 4 <laughs> ปีนะนี่เข้าปีที่4แล้ว ถึงลงใจได้ ก็เลยว่าเอายังไงก็เอากัน ก็คิดว่า ทำได้แค่ไหนก็แค่นั้นแหละ เอาละ คลิปนี้ก็คงจะพอ หอมปากหอมคอแล้วก็พอจะแก้ปัญหา ในสิ่งที่ท่านติดค้างอยู่ให้ได้สว่างขึ้นได้ ก็ขอ อวยพรให้ท่านทั้งหลายได้ประสบความสำเร็จขอให้ไปถึงที่สุดแห่งทุกข์ไปไว